ผู้ชมครับวันนี้ทีมงาน ตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีนะครับมา ดูแลความเรียบร้อยและมาร่วมงาน มีดีปัตตานีนะครับซึ่งเป็นงานส่งเสริมเศรษฐกิจของเมืองปัตตานี ในงานก็จะมีการนำสินค้าพื้นเมืองของปัตตานีและของดี ปัตตานีมาทั้งหมดนะครับมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ นี่ก่อนนี่ก่อน มี ซูชิใช่ไหมครับ ซูชิ หน้าตาน่าอร่อยนะครับ ซูชิเป็นซูชิ ฮาลาลนะครับ เป็นซูชิฮาลาลทั้งหมดครับ ครับผมครับ ไปดูอีกทีครับทางโน้นครับ ร้านนี้เป็นร้าน จาก กระเพาะปลา ก๋วยจั๊บนะครับ น่าอร่อยนะครับ อาหารฮาลาลทั้งหมดนะครับ ครับอร่อยมากครับ วัน วันนี้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะงานของเรา
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับที่ลาน วัฒนธรรม ใจกลางเมืองปัตตานีริมแม่น้ำปัตตานีนะครับ ตอนเย็นๆก็มีวิวทิวทัศน์สวยงามของแม่น้ำปัตตานีนะครับแล้วก็มาดูสินค้าด้วยนะครับ มียำทะเล นะครับ ยำทะเลหาดใหญ่นะครับน้องน้องนาดาครับ ดูครับหน้าตาน่าอร่อยมากนะครับรีบมานะครับวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับ ครับก็จะมีคนจำนวนมากนะครับมาเที่ยวงาน มีอาหาร ของคาวของหวานนะครับมีปลานะครับปลาสลิด สวยๆนะครับ ปลาดุกปลาช่อนนะครับ นี่คือยังยังไม่สุกนะครับมีสุกแล้วก็มีนะครับ ปลาสลิดน่าอร่อยมากนะครับ ตัวอวบอ้วนไข่ด้วยนะครับ ปลาส้มก็มีครับ สุกแล้วก็มีนะครับ นี่ครับสุกแล้วก็มี ดูไปเรื่อยๆครับผม ยังมีแฟนๆ อาหารที่ไม่ฮาลาลก็มีนะครับคือหมู หมูอบภูเก็ตนะครับ น่าอร่อยมากครับ คอหมูย่างซี่โครงย่างไส้อ่อนลิ้นนะครับ น่าอร่อยครับ อย่าลืมนะครับรีบมา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับ นี่มหกรรมลูกชิ้นนะครับ เจเล็กชวนชิม อร่อยนะครับ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้น ไก่ เอ็นหมู เอ็นไก่นะครับ มีลูกชิ้นเต้าหู้ก็มีครับ มาดูนี่ครับ ขาหมูเยอรมันครับ ครับ ขาหมูเยอรมัน นี่ครับ ขาหมูเยอรมัน ครับ น่าอร่อยมากครับ โซนนี้เป็นโซน หมูนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็ ลำแต๊ะแต๊ครับเนี่ย ลำแต๊ะแต๊จาก แคบหมูลำแต๊ะแต๊ะ
เจ้าลำแต่เจ้า แคบหมูลำแต่มีพริกหนุ่มพริกแมงดาเจ้า กินได้นะอร่อย
บ้านอยู่จะไหน บ้านอยู่จังหวัดไหน
ยังไงเจ้า
เชียงรายกะ
เจ้า
คนอุดรแต่ไปยักการยักงานที่
ยังไง
ภาคเหนือเนินเมืองกะ
เจ้าเก่งนะพูดได้
หกปี พูดได้แบบน้อย
เจ้า ชิมได้แต่เจ้า
ครับก็ ในฐานะที่เคยทำงานภาคเหนือนานก็แต่กระโชกกู้ขเมืองหน่อยนะครับแต่ได้นิดเดียว ครับ ยังกันเหนือเตี้ยวกะ ไปโน่นเลย นะครับนี่คือแคบหมู พริกหนุ่มนะครับ ครับ
มีน้ำพริกหนุ่มมีน้ำพริกแมงดา
มีหลายรูปแบบนะครับรีบๆมานะครับยี่สิบถึงยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับลานวัฒนธรรมเมืองปัตตานีครับ ครับร้านนี้ ส้มตำ โชคใหญ่นะครับก็จะมีส้มตำ ส้มตำมีทุกประเภทนะครับ ตำไทยตำปูตำปลาร้า ตำถั่วสารพัดตำนะครับนี่ครับ วัตถุดิบน่าอร่อยมากนะครับ ยังมีลาบน้ำตก ลาบน้ำตกต้มด้วยนะครับอาหารอีสานข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมีทั้งดำและขาวนะครับ ครับข้าวเหนียวดำ กระดูกอ่อนหมูแดดเดียวนะครับ นี่คือน้ำลายมาสองเที่ยวแล้วครับเนี่ย
ท่านลองชิมก่อนไหมคะ
เดี๋ยวผ่านมาครับ นี่ครับ สารพัดแมลงครับ สารพัดแมลง แมงสดิ้งครับ อันนี้
อันนี้ตัวใหม่ ตัวไหมตัวไหม
ตัวไหม หนอน
ดูก่อนได้นะจ๊ะ
ตัวด้วง
ด้วงด้วงด้วง ด้วงสาคู นี่ครับตั๊กแตนมีหมดครับ รบกวน ครับสารพัด แมลงครับอร่อยอร่อยนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูใส่ข้าวเดี๋ยวกู
ตามมาครับ มีกระแม
ครับกระแมสามปีครับ
กระแมกระแม นี่ครับกระแม ไม่เกี่ยวกระมังนะครับกระแมครับ นี่ขนม ข้าวแตนน้ำแตงโม สารพัดนะครับ โอ้เรามาเจอแล้วครับเนี่ยมามามา ของดีปัตตานี น่าอร่อยมากครับ ชิ้น สารพัดลูกชิ้นนะครับ รายการนี้ฮาลาลทั้งหมดนะครับ แม่ค้าก็สวยด้วยนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสครับผม ครับเนื่องจากว่าบูธอาหารมีจำนวนมากนะครับเราก็จะขอถ่ายไปเรื่อยๆให้ท่านผู้ชมเลือกชมเอาเองนะครับ เนื่องจากว่าใกล้เวลาที่ต้อง ทำพิธีเปิดแล้วนะครับตามไปดูครับ ครับขอปิดท้ายด้วย ขนมจีนไก่ย่างกับขนมจีนต้มสดนะครับ ครับดูหน้าตาครับก็มี แกงเขียวหวาน
ไตปลา
ไตปลา
น้ำยาปลาค่ะ น้ำยาปลาค่ะ น้ำยาปลา
น้ำยาปลา
มีน้ำยาปู
น้ำยาปูครับสารพัดน้ำยา สารพัดผักนะครับเพื่อสุขภาพนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไป ขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับสำหรับการรีวิวงาน มีดียะลานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ